อากาศร้อนอย่าหัวร้อนและที่สำคัญเรื่องยาเสพติดมีผลนะคะเหตุการณ์นี้คืบหน้าแล้วสามีที่เมายาบ้าค่ะคุณผู้ชมแล้วเกิดอาการหลอนหึงหวงภรรยาทารุณกรรมทางเพศไม่พอยังต้มน้ำร้อนเดือดๆราดตัวจนเป็นแผลพุพองไปหมดที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจตามไปจับกุมตัวสามีโหดรายนี้ได้แล้วค่ะ
น้ำร้อนต้มจากเตานี่แหละพี่เดือดเดือดนี่เหลือข้างในก็ใช่
ทำไมเขาถึงเอาน้ำร้อนสาด
เขาติดยาเสพติดพี่เขาหลอนเขาหาว่าหนูไปเล่นชู้
อ๋อ
แต่หนูไม่ได้ทำ
แล้วน้ำร้อนตั้งใจต้ม
ใช่ตั้งใจต้ม
ต้มเยอะไหมสาดเยอะไหม
เต็มหม้อพี่แล้วเขาเอาขวดทุบหัวตรงนี้ก็แตก
เอาขวดทุบก่อนแล้วก็น้ำร้อนราด
ใช่ ใช่ขวดขวดเบียร์ทุบหัว
แล้วจริงๆอ่ะมีมากกว่านี้อีกนะคะแต่ว่าเราขออนุญาตนำเสนอแค่นี้จริงๆเพราะหลังจากนี้คือมันเป็นเรื่องการทารุณกรรมทางเพศแล้ว
ครับ ครับ
ทำลงคอได้ยังไงหญิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะสภาพเธอหวาดผวาร่ำไห้ไปเล่าให้กู้ภัยฟังไประหว่างที่ถูกปฐมพยาบาลเธอบอกว่าถูกสามีเอาน้ำร้อนสาดนะคะเอาขวดเบียร์ตีศีรษะจนแตกเธอต้องหนีตายมาขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีสภาพตอนแรกที่ชาวบ้านเจอก็คือเนื้อตัวเปียกชุ่มเต็มไปด้วยเศษดินโคลนแขนขามีแต่แผลที่ถูกน้ำร้อนลวกค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการช่วงเย็นวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมานะคะผู้เสียหายบอกว่าผู้ก่อเหตุคือสามีอายุ สามสิบสาม ปีซึ่งเพิ่งแต่งงานกันได้เพียงปีเศษแต่ตอนนั้นไม่รู้มาก่อนว่าฝ่ายชายติดยาบ้าวันเกิดเหตุสามีเมายาบ้าจนประสาทหลอนระแวงว่าเธอจะมีชายอื่นนะคะเอามีดขู่บังคับให้เธออยู่ในห้องแล้วล็อกประตูขังไว้นอกจากนี้ยังขู่ด้วยนะว่าถ้าหนีจะเอามีดแทงให้ตายจากนั้นก็คลุ้มคลั่งเลยนะคะเอาขวดเบียร์ฟาดหัวจนแตกเลือดอาบทำทารุณกรรมทางเพศต่างๆนานาแล้วก็เอาน้ำร้อนที่ต้มเดือดๆเนี่ยมาเทราดตัวด้วยจนเธอเนี่ยปวดแสบปวดร้อนทุกข์ทรมานไปหมด ผู้เสียหายบอกว่าตัดสินใจออกอุบายหลอกสามีอ้างว่าเธอถูกคนงานต่างด้าวขืนใจสามีถึงพาลงมาจากห้องพักเธอก็ฉวยโอกาสนี้แหละค่ะที่วิ่งหนีตายข้ามกำแพงเข้าป่าไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านจนเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลสำเร็จนะคะส่วนคนในหอพักบอกว่าโชคดีแล้วที่ฝ่ายหญิงหนีออกมาได้เพราะที่ผ่านมาถูกสามีทำร้ายบ่อยมากแต่ไม่มีใครกล้ายุ่งเพราะเป็นเรื่องสามีภรรยาโดยฝ่ายชายจะไม่ยอมให้ภรรยาห่างตัวไปทำงานก็จะบังคับให้ภรรยาเนี่ยติดรถไปด้วยคอยประกบอยู่ตลอดเวลาสาเหตุมาจากความหึงหวงที่สำคัญผู้ก่อเหตุเองเสพยาหนักมากค่ะ
ถึงกับเขาด้วย
ปกติ นิสัยใจคอไอตัวผู้ชายเป็นยังไง
โอ้ไม่ไหวมันเล่นยาอยู่
ติดยา
อืมติดยาเล่นยาเยอะเอา
ก่อนหน้านี้เขาทะเลาะกันบ่อยไหม
โอ้บ่อยมัน นุ่งเกงขาสั้นก็ไม่ได้
อืมทำไมเราเราไม่แจ้งเจ้าหน้าที่หรือว่า
จะไปแจ้งไงเราก็ผัวเมียกันเราก็ไม่รู้นะ
อืม
เราเพิ่งเนี่ยเพิ่งจะมารู้ความจริงนะ
แต่ปกติคือผัวเนี่ยจะคุมเชิงเมียตลอด
คุมตลอดคุมตลอดเพราะว่ามันไปส่งของมันต้องเอาเมียไปด้วยอยู่แล้ว
อืม
เมียเนี่ยกระดิกไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
ปกติ
คือพลเมืองดีก็อยากจะช่วยนะคะแต่จริงๆอันนี้เรียนเป็นข้อมูลเลยถ้าพบเห็นเนี่ยค่ะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้อย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องผัวเมียเป็นเรื่องสามีภรรยานะคะพบเห็นแจ้งเจ้าหน้าที่เลยจะได้ช่วยกันส่วนคืบหน้าทางคดีวันนี้ตำรวจสภ.บางพลีก็ไปขออนุมัติหมายจับผู้ต้องหาแล้วฐานกระทำอนาจารโดยใช้กำลังประทุษร้ายและทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตรายสาหัสปรากฏว่านี่ค่ะคุณผู้ชมช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจสืบสวนสภ.บางพลีพร้อมตำรวจสภ.สว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีจับผู้ก่อเหตุได้แล้วหลังหลบหนีไปอยู่ที่บ้านเกิดในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเจ้าตัวยอมรับสารภาพแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างนำตัวกลับมาดำเนินคดีที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ครับ อืม พฤติกรรมโหดเหี้ยมมากเลยนะ
ค่ะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้